สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านวันนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองจินตนาการถึงธาตุที่ธรรมดาที่สุดธาตุหนึ่งบนโลกของเราครับซึ่งมันก็คือคาร์บอนนั่นเองครับมันอยู่ในอากาศที่เราหายใจในดินสอที่เราใช้เขียนในร่างกายของเราเองก็มีและในตอนนี้ครับลองจินตนาการว่าเราเนี่ยนำอะตอมของคาร์บอนพวกนี้เนี่ยมาอัดแน่นด้วยความร้อนความดันมหาศาลจนเกิดเป็นก้อนผลึกใสๆที่แข็งแกร่งแต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วมันก็ยังเป็นแค่คาร์บอนเหมือนเดิมแต่แล้วทำไมครับไอ้ก้อนคาร์บอนที่ดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์อะไรไปมากกว่าการใช้งานในอุตสาหกรรมบางประเภทถึงได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักที่อมตะที่สุดในโลกทำไมมันถึงมีมูลค่ามหาศาลจนกำหนดสถานะทางสังคมได้ในวันนี้เนี่ยครับผมก็จะพาทุกคนไปไขปริศนานี้กันครับโดยเราจะเดินทางย้อนเวลากลับไปนับพันล้านปีครับสู่ใจกลางโลกจากนั้นเนี่ยเราก็จะเดินทางผ่านประวัติศาสตร์ของมนุษย์ตั้งแต่ยุคที่เพชรเนี่ยเป็นเครื่องรางของขลังของกษัตริย์จนไปถึงยุคที่มันถูกควบคุมโดยองค์กรเพียงองค์กรเดียวแล้วก็ท้ายที่สุดครับก็คือการปฏิวัติทางการตลาดที่เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาลและนี่ก็คือเรื่องราวของเพชรครับที่ผมจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังในวันนี้โดยการเดินทางของมันเนี่ยนะครับเริ่มต้นลึกลงไปใต้พื้นโลกกว่าหนึ่งร้อยไมล์ครับโดยที่นั่นเนี่ยภายใต้ความกดดันและก็อุณหภูมิที่เราไม่อาจจะจินตนาการได้อะตอมของคาร์บอนก็ได้ก่อตัวขึ้นเป็นโครงสร้างผลึกที่แข็งแกร่งที่สุดในธรรมชาติส่วนเพชรเนี่ยครับที่เราเห็นในวันนี้เนี่ยก็อาจจะมีอายุมากกว่าต้นไม้หลายๆต้นบนโลกเสียอีกครับโดยผลึกเหล่านี้นะครับถูกนำขึ้นมาบนพื้นโลกอย่างรวดเร็วผ่านการปะทุของภูเขาไฟชนิดพิเศษครับและคุณสมบัติที่โดดเด่นที่สุดของมันก็คือความแข็งแกร่งครับชื่อของมันเนี่ยมาจากภาษากรีกโบราณที่ชื่อว่าอาดามัสครับที่แปลว่าผู้ไม่แพ้หรือว่าทำลายไม่ได้นั่นเองครับแต่ว่าจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของเรื่องราวระหว่างมนุษย์กับเพชรเนี่ยครับอยู่ที่ประเทศอินเดียครับเมื่อหลายพันปีก่อนเนี่ยผู้คนค้นพบเพชรเหล่านี้ในแม่น้ำแต่ในยุคแรกเริ่มครับพวกเขาไม่ได้มองมันเป็นเครื่องประดับที่สวยงามครับพวกเขามองว่ามันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพลังเหนือธรรมชาติโดยชาวอินเดียโบราณเนี่ยก็เชื่อว่าเพชรเนี่ยเกิดจากสายฟ้าที่ฟาดลงบนก้อนหินส่วนชาวกรีกและชาวโรมันก็เชื่อว่ามันคือน้ำตาของทวยเทพหรือว่าเศษเสี้ยวของดวงดาวฟาโรห์แห่งอียิปต์นะครับก็ใช้มันเป็นสัญลักษณ์ของดวงอาทิตย์ความกล้าหาญแล้วก็ความจริงซึ่งความแข็งแกร่งที่ทำลายไม่ได้ของมันนะครับก็ทำให้เพชรกลายเป็นเครื่องรางแห่งอำนาจแล้วก็การปกป้องคุ้มครองและที่สำคัญครับตลอดประวัติศาสตร์อันยาวนานเพชรก็ถูกสงวนไว้สำหรับบุรุษแล้วก็พระมหากษัตริย์เท่านั้นซึ่งมันคือสัญลักษณ์แห่งอำนาจสูงสุดไม่ใช่ความโรแมนติกกฎหมายในฝรั่งเศสนะครับถึงกับห้ามไม่ให้ผู้หญิงสวมใส่เพชรเลยด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยในยุคแรกมูลค่าของเพชรจึงมาจากความเชื่อในพลังอำนาจแล้วก็ความคงกระพันนั่นเองครับและเรื่องราวของเพชรเนี่ยมันก็ดำเนินไปอย่างช้าๆเป็นเวลานานหลายพันปีจนกระทั่งทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปในช่วงประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ครับ ณ เมืองคิมเบอร์ลีประเทศแอฟริกาใต้ครับซึ่งก็มีการค้นพบแหล่งเพชรขนาดมหึมาอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเพชรจำนวนมหาศาลเนี่ยทะลักเข้าสู่ตลาดโลกและทันใดนั้นนั่นเองครับรากฐานมูลค่าของเพชรที่ตั้งอยู่บนความหายากก็กำลังจะพังทลายลงซึ่งถ้าหากปล่อยให้เป็นไปตามกลไกตลาดเนี่ยราคาเพชรก็จะตกต่ำจนกลายเป็นอัญมณีที่มีกึ่งมีค่าเท่านั้นและนี่คือจุดที่ชายคนหนึ่งก้าวเข้ามาครับซึ่งเขาคือเซซิลโรสครับซึ่งโรสเนี่ยครับเขาไม่ได้เป็นแค่นักธุรกิจครับแต่ว่าเขามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนซึ่งเขาเชื่อว่าหนทางเดียวที่จะเพิ่มมูลค่าของเพชรได้ก็คือการทำให้มันหายากซึ่งทำได้โดยการลดปริมาณการผลิตครับซึ่งเขาก็เริ่มจากการเช่าเครื่องสูบน้ำให้แก่นักขุดเหมือง ก่อนที่ใช้กำไรนั้นนะครับไล่ซื้อสัมปทานเหมืองเล็กๆทั้งหมด และในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ด้วยการสนับสนุนทางการเงินจากตระกูลรอธไชลด์เขาก็ได้ก่อตั้งบริษัท De Beers Consolidated Mines ขึ้น และในเวลาไม่นานเนี่ยครับ เดอเบียก็สามารถควบคุมการผลิตเพชรของโลกได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แต่นั่นยังไม่พอครับ เพื่อควบคุมการตลาดเนี่ยให้สมบูรณ์แบบ เดอเบียก็เลยจัดตั้งองค์กรที่เรียกว่า Central Selling Organization หรือว่า ซี เอส โอ ขึ้นในลอนดอนนั่นเองครับ ลองนึกภาพตามครับว่า ซี เอส โอ เนี่ยคือผู้คุมประตูหนึ่งเดียวของโลกของเพชรนะครับ พวกเขาเนี่ยกว้านซื้อเพชรดิบจากผู้ผลิตทั่วโลก แล้วก็นำมาคัดแยกแล้วก็ควบคุมการปล่อยสินค้าสู่ตลาดอย่างเข้มงวด และพวกเขาเนี่ยก็จัดกิจกรรมที่เรียกว่าไซส์ครับเกิดขึ้นปีละ สิบ ครั้ง ซึ่งผู้ค้าที่ได้รับเชิญเนี่ยจะได้รับข้อเสนอเป็นกล่องเพชรในรูปแบบรับหรือว่าไม่รับทั้งหมด และถ้าคุณปฏิเสธเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้รับเชิญอีกเลย และนี่ครับก็คือการบีบบังคับให้ทุกคนต้องยอมรับราคาที่เดอเบียกำหนดครับ และในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำเนี่ย ซี เอส โอ ก็จะกักตุนเพชรไว้เพื่อไม่ให้ราคาตกลง และจะค่อยๆปล่อยออกมาเมื่อความต้องการฟื้นตัวขึ้นครับ กลยุทธ์นี้ก็เลยทำให้ราคาเพชรมีแต่จะเพิ่มขึ้นอย่างมั่นคงแล้วก็ไม่ลดลงเลยครับ ดังนั้นเนี่ยครับมูลค่าของเพชรในยุคนี้จึงไม่ได้มาจากความหายากตามธรรมชาติต่อไป แต่มันถูกออกแบบขึ้นมาโดยฝีมือมนุษย์ ซึ่งผ่านการควบคุมอุปทานมาอย่างสมบูรณ์แบบแล้วครับ และตอนนี้เนี่ยเดอเบียก็ได้ควบคุมอุปทานได้แล้ว แต่พวกเขาเนี่ยก็กลับเจอปัญหาใหม่ครับ คือพวกเขาคุมราคาได้แต่ว่าไม่มีคนซื้อครับ ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่และสงครามโลกครั้งที่สองก็ได้ทำลายตลาดสินค้าฟุ่มเฟือยจนย่อยยับ และในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แหวนมั่นเพชรเนี่ยก็ยังไม่ใช่ธรรมเนียมปฏิบัติที่แพร่หลาย มีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของแหวนมั่นในอเมริกาเท่านั้นนะครับที่มีเพชร สำหรับคนส่วนใหญ่เนี่ยเพชรก็คือของฟุ่มเฟือยสำหรับมหาเศรษฐีเท่านั้น เดอเบียเนี่ยครับจึงจำเป็นต้องโน้มน้าวชนชั้นกลางที่กำลังเติบโตให้เชื่อว่าเพชรเนี่ยไม่ใช่แค่ของหรูหราแต่เป็นสิ่งที่จำเป็น โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ครับพวกเขาได้ว่าจ้างบริษัทโฆษณา เอ็น ดับเบิลยู Ayer and Son นะครับโดยโจทย์ท้าทายที่ยิ่งใหญ่เลยครับด้วยการสร้างสถานการณ์ที่ทำให้ทุกคนที่กำลังจะแต่งงานเนี่ยรู้สึกว่าจำเป็นต้องซื้อแหวนมั่นเพชร แล้วก็ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ นักเขียนคำโฆษณาหญิงที่ชื่อว่าฟรานเซส เกเรตี้ครับได้ขีดเขียนประโยคสั้นๆสี่คำลงบนกระดาษว่า A diamond is forever ครับ ซึ่งก็หมายถึงว่าเพชรคือรักชั่วนิรันดร์นั่นเองครับ และประโยคนี้เนี่ยก็ได้เปลี่ยนโลกไปตลอดกาลเลย มันคือความอัจฉริยะของการตลาดครับ เพราะมันเชื่อมโยงถึงคุณสมบัติทางกายภาพ การทำลายไม่ได้ของเพชรเนี่ยครับเข้ากับความปรารถนาทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งที่สุดของมนุษย์ นั่นก็คือความต้องการความรักที่ยั่งยืนนั่นเองครับ แคมเปญ A Diamond is Forever ครับไม่ได้เป็นเพียงการโฆษณาสินค้าครับ แต่มันคือการออกแบบวัฒนธรรมอย่างมีแบบแผนครับ อย่างแรกเลยคือพวกเขาเนี่ยสร้างประเพณีการให้แหวนมั่นเพชรขึ้นมาใหม่ โดยการโฆษณานำเสนอภาพช่วงเวลาสุดโรแมนติก แล้วก็จะตอกย้ำว่าผู้หญิงเนี่ยจะยังไม่มั่นหมายอย่างแท้จริง หากยังไม่มีแหวนเพชร ผลลัพธ์ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ครอบครองเพชรครับจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เนี่ยพอถึงทศวรรษที่ หนึ่งพั เก้าร้อยแปดสิบ สัดส่วนเจ้าสาวชาวอเมริกันนะครับที่ได้รับแหวนหมั้นเป็นแหวนเพชรเนี่ยพุ่งสูงขึ้นกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ แล้วก็อย่างที่สองครับพวกเขาเนี่ยใช้ดาราฮอลลีวูดเป็นผู้มีอิทธิพลครับมอบเพชรให้พวกเขาเนี่ยสวมใส่ในภาพยนตร์แล้วก็ในที่สาธารณะ แล้วก็ปล่อยข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ แล้วก็อย่างที่สามครับพวกเขาได้สร้างกฎเกณฑ์ใหม่ๆขึ้นมา พวกเขาสร้างมาตรฐาน สี่ ซี เอส ครับซึ่งก็คือ Cut Color Clarity แล้วก็ Carat ครับเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองกำลังตัดสินใจอย่างชาญฉลาด และที่สำคัญที่สุดครับพวกเขาก็สร้างมาตรฐานว่าผู้ชายเนี่ยควรใช้เงินเดือน หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยในการซื้อแหวนหมั้น และนี่ครับก็คือการตีราคามูลค่าของความรัก และทำให้ขนาดของเพชรเนี่ยกลายเป็นเครื่องวัดความสำเร็จแล้วก็ความทุ่มเทของผู้ชายครับ และสุดท้ายครับกลยุทธ์ที่แยบยลที่สุดก็คือการทำลายตลาดมือสองครับ การปลูกฝังว่าเพชรคือมรดกตกทอดของครอบครัวเนี่ยทำให้คนส่วนใหญ่ไม่คิดที่จะขายเพชรของตัวเอง ซึ่งช่วยป้องกันไม่ให้ผู้บริโภคค้นพบความจริงว่าเพชรที่มีราคาขายต่อเนี่ยจะมีราคาที่ค่อนข้างต่ำเดอเบียร์เนี่ยครับไม่ได้ขายแค่เพชรครับพวกเขาขายทั้งอุดมคติ ขายความรักที่นิรันดร์ที่จับต้องได้ แล้วก็โลกก็ซื้อมันอย่างเต็มใจครับ และทีนี้ครับก็มาถึงคำถามที่สำคัญว่าทุกวันนี้เนี่ยราคาของเพชรยังถูกควบคุมโดยใครบางคนอยู่หรือไม่คำตอบก็คือใช่แล้วก็ไม่ใช่ครับ เพราะว่ายุคของการผูกขาดเนี่ยโดยสมบูรณ์ของเดอเบียร์ได้สิ้นสุดไปแล้ว แล้วการค้นพบเหมืองแร่แห่งใหม่ในรัสเซียก็แคนาดาเนี่ยประกอบกับแรงกดดันทางกฎหมายทำให้เดอเบียร์ไม่สามารถควบคุมตลาดได้ทั้งหมดอีกต่อไปครับ ตลาดในปัจจุบันเนี่ยก็เลยมีลักษณะเป็นตลาดผู้ขายน้อยรายครับแทนที่จะเป็นการผูกขาด มีผู้เล่นรายใหญ่ไม่กี่รายที่กุมชะตาตลาดนี้ไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดอเบียร์แล้วก็บริษัทอาโรชาครับซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจของรัสเซียครับดังนั้นเนี่ยราคาเพชรจึงไม่ได้ถูกควบคุมโดยคนคนเดียวต่อไป แต่ถูกชี้นำโดยผู้เล่นรายใหญ่เพียงไม่กี่รายนั่นเองครับและอำนาจในอุตสาหกรรมก็กระจายตัวไปตามศูนย์กลางการค้าต่างๆทั่วโลก จากแอนเวิร์ปในเบลเยียม ซึ่งเป็นเมืองหลวงเพชรมายาวนานจนไปถึงดูไบที่เติบโตอย่างรวดเร็ว แล้วก็ในเมืองสุรัตในอินเดียครับซึ่งก็เป็นที่ที่เพชรกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของบนโลกถูกเจียระไนแล้วก็ขัดเงาที่นั่น แต่ว่าความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดต่อคุณค่าของเพชรในปัจจุบันครับไม่ได้มาจากเหมืองแร่แห่งใหม่ แต่ว่ามาจากห้องแลบนั่นเองครับเพราะว่าผมกำลังพูดถึงเพชรสังเคราะห์ครับเพชรเหล่านี้เนี่ยมีคุณสมบัติทางเคมีและก็กายภาพเหมือนกับเพชรธรรมชาติทุกประการเลยครับพวกมันเนี่ยไม่ใช่ของปลอมแต่ว่าพวกมันคือเพชรแท้ที่ถูกสร้างขึ้นมาในแลบครับและว่าที่สำคัญครับมันมีราคาถูกกว่ามาก ซึ่งการมาถึงของเพชรสังเคราะห์เนี่ยครับก็ได้สร้างสงครามครั้งใหญ่ในอุตสาหกรรม สงครามแห่งเรื่องเล่า ฝั่งหนึ่งก็คือเพชรธรรมชาติครับที่ยังคงขายเรื่องราวของความหายากประวัติศาสตร์นับพันล้านปี แล้วก็คุณค่าทางอารมณ์ที่ไม่เหมือนใครมันคือของขวัญจากธรรมชาติคือมรดกตกทอดครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือเพชรสังเคราะห์ครับที่ขายเรื่องราวของเทคโนโลยีแฟชั่น ความยั่งยืนแล้วก็การเข้าถึงได้ มันคือทางเลือกที่ชาญฉลาดสำหรับผู้บริโภคยุคใหม่ ดังนั้นเนี่ยครับเมื่อเราย้อนกลับไปมองการเดินทางทั้งหมดเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามูลค่าของเพชรเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับแต่ว่ามันเกิดจากโครงสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้นมาอย่างซับซ้อน มันเริ่มต้นจากความมหัศจรรย์ทางธรณีวิทยา ถูกหล่อหลอมด้วยความเชื่อในยุคโบราณ และถูกควบคุมแล้วก็ออกแบบความขาดแคลนโดยอาณาจักรของธุรกิจ และท้ายที่สุดครับมันก็ถูกฝังลึกลงไปในจิตวิญญาณของวัฒนธรรมสมัยใหม่ด้วยพลังของการตลาดครับ อนาคตของคุณค่าของเพชรเนี่ยครับจึงขึ้นอยู่กับว่าเราในฐานะผู้บริโภคเนี่ยจะซื้อเรื่องเล่าแบบไหน เราจะคงยอมจ่ายในราคาสูงเพื่อแลกกับตำนานแห่งความหายากและประวัติศาสตร์นับพันล้านปีของเพชรจากเหมือง หรือว่าเราเนี่ยครับจะหันไปยอมรับคาร์บอนก๊อปปี้ที่สมบูรณ์แบบ แต่ว่าไร้ซึ่งตำนานคำถามสุดท้ายที่ผมอยากจะทิ้งไว้ให้ทุกคนได้คิดก็คือ อะไรเนี่ยคือสิ่งที่มีค่าอย่างแท้จริง ตัววัตถุเองหรือว่าเรื่องราวที่เราจะเลือกเชื่อเกี่ยวกับมัน และเรื่องราวในตอนนี้ก็ได้จบลงแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ